สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บันทึกพยากรณ์จากดวงดาว วันนี้เราจะพาทุกคนมาสำรวจเส้นทางชีวิตของชาวราศีมีนในครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน ดวงดาวมีอะไรจะกระซิบบอกคุณบ้าง ทั้งเรื่องงานเงินความรักและสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามา ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ เพราะข้อความจากจักรวาลครั้งนี้ อาจเป็นกำลังใจสำคัญให้คุณเดินต่อไปอย่างมั่นใจค่ะ ชาวราศีมีนคะ เตรียมตัวรับความโชคดีและโอกาสอันยอดเยี่ยมในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ได้เลยค่ะ แม้ว่าช่วงต้นปีอาจจะมีความท้าทายเข้ามาทดสอบคุณบ้าง แต่หลังจากเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ดวงของคุณจะพุ่งขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์นำพาความสำเร็จ ความมั่งคั่ง และความสุขมาให้ในทุกด้านของชีวิตค่ะ การงานรุ่งโรจน์ โอกาสทองรออยู่ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ การงานของคุณจะโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม คุณจะได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ มีงานใหม่ๆ หรือโปรเจกต์น่าตื่นเต้นเข้ามาให้คุณได้พิสูจน์ฝีมือและคุณจะทำมันได้อย่างยอดเยี่ยมจนเป็นที่ยอมรับและชื่นชม แม้จะมีคนบางกลุ่มอาจรู้สึกอิจฉาบ้าง แต่สิ่งนี้ยิ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงความสามารถที่แท้จริงของคุณ และยิ่งไปกว่านั้น ตั้งแต่เดือนกันยายนยาวไปจนถึงปลายปี การงานจะยิ่งเข้าที่เข้าทาง มีความราบรื่นและประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งใจไว้ทุกประการคุณจะได้รับความช่วยเหลือและแรงสนับสนุนจากทั้งผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน ทำให้ทุกเป้าหมายที่วางไว้เป็นจริงได้อย่างง่ายดาย ช่วงนี้คือโอกาสทองในการสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับอาชีพของคุณ เพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคตค่ะ โชคลาภพุ่งทะยาน การเงินมั่งคั่ง เรื่องการเงินและโชคลาภคืออีกหนึ่งด้านที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีมีนในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ คุณมีเกณฑ์ได้รับโชคก้อนโตจากการทำงานหนักและความมุ่งมั่น รายได้จะเพิ่มพูนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีโปรเจกต์ใหม่ๆที่นำมาซึ่งผลกำไรมหาศาลและอาจมีช่องทางสร้างรายได้ที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนเข้ามาให้คุณได้คว้าไว้ แม้ว่าโชคลาภที่เข้ามาอาจไม่ได้มาอย่างราบรื่นเสียทีเดียว คุณอาจต้องใช้ความพยายามและลองผิดลองถูกบ้าง แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่าแน่นอนค่ะ จงกล้าที่จะคว้าโอกาสและเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณ การลงทุนอย่างชาญฉลาดและรอบคอบจะยิ่งเพิ่มพูนทรัพย์สินให้งอกเงยที่สำคัญเมื่อได้รับโชคลาภมาแล้ว อย่าลืมแบ่งปันเพื่อสร้างบุญกุศลด้วยนะคะ สิ่งนี้จะช่วยเสริมดวงและนำพาสิ่งดีๆ กลับมาสู่ชีวิตคุณอย่างไม่ขาดสายค่ะ สำหรับเรื่องความรักของชาวราศีมีนในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดูเหมือนจะเป็นช่วงเวลาที่พลังงานส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการงาน การสร้างความมั่นคง และการพัฒนาตนเองเสียมากกว่าค่ะ สำหรับคนโสด ในช่วงเวลานี้ คุณอาจจะยังไม่เจอคนที่เข้ามาทำให้หัวใจเต้นแรง หรือคนที่รู้สึกว่าใช่เลยเสียทีเดียวค่ะ ดาวแห่งความรักอาจจะยังไม่โดดเด่นมากนักในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ทำให้คุณมีเวลาและพลังงานที่จะทุ่มเทให้กับเป้าหมายส่วนตัวอื่นๆได้อย่างเต็มที่ นี่เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้โฟกัสกับการสร้างรากฐานที่ดีให้กับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพการงาน การเงิน หรือการพัฒนาทักษะใหม่ๆ ค่ะ การดูแลตัวเองให้มีความสุขและมั่นคงจากภายใน จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณในเวลาที่เหมาะสมค่ะ สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ที่มีอยู่แล้วในช่วงครึ่งปีหลังนี้ อาจจะเป็นไปในลักษณะที่ค่อนข้างคงที่ ไม่มีเรื่องหวือหวาหรือความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นมากนักค่ะ คุณและคนรักอาจจะมีความเข้าใจกันดีในระดับหนึ่ง แต่ต่างฝ่ายต่างก็อาจจะให้ความสำคัญกับหน้าที่การงานหรือภาระส่วนตัวอื่นๆ มากกว่าเรื่องความโรแมนติกในช่วงนี้ การสื่อสารกันอย่างดอกและเข้าใจว่าต่างฝ่ายต่างกำลังโฟกัสในเรื่องอะไร จะช่วยประคับประคองความสัมพันธ์ให้ราบรื่นได้ค่ะ พยายามหาเวลาเล็กน้อยเล็กน้อย เพื่อทำกิจกรรมร่วมกัน หรือแสดงความรักและความห่วงใยในแบบที่เรียบง่ายแต่สม่ำเสมอ ก็จะช่วยเติมเต็มความสัมพันธ์ได้ค่ะ คำแนะนำสำหรับชาวราศีมีนเรื่องความรัก แม้ว่าช่วงนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ความรักโดดเด่นเป็นพิเศษ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องกังวลใจค่ะ จงใช้เวลานี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการสร้างความสุขและความสำเร็จให้กับตัวเอง เมื่อคุณมีความมั่นคงและมีความสุขจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว ความรักที่ดีก็จะเข้ามาหาคุณเองในจังหวะที่เหมาะสมที่สุดค่ะ บางครั้งการได้โฟกัสกับตัวเองก่อน ก็เป็นการเตรียมพร้อมที่ดีเยี่ยมสำหรับการมีรักที่ดีในอนาคตนะคะ เคล็ดลับสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนเพื่อคว้าโอกาสและโชคลาภที่เข้ามาได้อย่างเต็มที่ ชาวราศีมีนควร เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง จงเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นและพร้อมปรับตัวกับสถานการณ์ใหม่ๆ นี่คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ พยายามสร้างเครือข่ายที่ดี เพราะการมี connection ที่ดีจะช่วยเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ทั้งในเรื่องงานและการเงิน รวมทั้งดูแลสุขภาพกายใจ การมีสุขภาพที่แข็งแรงคือพื้นฐานสำคัญในการทำทุกสิ่งให้สำเร็จ อย่าละเลยการดูแลตัวเองและคนในครอบครัว วางแผนการเงินให้ดีและลงทุนอย่างรอบคอบ เพื่อให้ทรัพย์สินงอกเงยอย่างยั่งยืนค่ะ โดยรวมแล้ว ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คือช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังบวก โอกาสดี และโชคลาภสำหรับชาวราศีมีนค่ะ จงใช้ช่วงเวลานี้ให้เต็มที่เพื่อสร้างความสำเร็จและความสุขในแบบฉบับของคุณเองนะคะ แม้เส้นทางของชาวราศีมีนในครึ่งปีหลังจะมีคลื่นบ้าง แต่ดวงดาวบอกว่า แสงสว่างกำลังรออยู่ที่ปลายทางค่ะ ขอให้คุณเดินไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่เชื่อมั่น และอย่าลืมว่าจักรวาลมักมีของขวัญให้กับคนที่ไม่หยุดหวัง ขอบคุณที่ติดตามบันทึกพยากรณ์จากดวงดาว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข้อความดีๆ จากดวงดาวค่ะ